โอเคได้แล้วปไปแกแกนี่มอค้าขยาปัจจัยเนี่ยวะนี่แรงอยู่ไปเร็ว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 ไปแกไป โอเคได้แล้วไปไม่ช่วยได้แล้วไปแล้ว,ลวไม,ม่หมอไม่เก่งอ่ะไปลัวกับเขาท่าเก่งๆเด้ได้แล้วเส้นนี้ท้ายสิไลรรู้

con khai ăn bò chi nữa Yeah keng keng, Chị <laughs> mua chị ơi, <laughs> mua mua cá mua chị hay khai ăn bò chi mấy mò mua do do mấy làm mò cầu nè à... oh, mò chè ờ ôi mấy mò kỹ ma ừm mò kỹ mà mấy mò thấy hay giàu và chia mò mò bán nào ô bằng suối nên luôn xuống nên luôn trẻ ta nên có trong con เธัชิงต่ออธัชิงตเจจะเล่ม้กจนซึทำไมไม่ทำนะลูซุลเจลูกันารขย,ยบับปั